안녕 สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาอยู่กับเบสนะคะในช่องของ BESTIE Story ค่ะ ก็วันนี้จะพาทุกคนมาถ่ายรายการ Arirang ทีวีพร้อมๆกันนะคะ เป็นรายการของที่เกาหลี ซึ่งตอนนี้เบสก็มาอยู่ย่าน Gangnam เทปนี้จะได้ลงเมื่อเทปที่เบสถ่ายมันได้ลงแล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศของการถ่ายงานในวันนี้มาให้ทุกคนได้ดูกันว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า
No.
<laughs> 오빠 인사해주세요.
No. 응?
인사해주세요.
아, สวัสดีครับ
오, 진짜 잘하시네요.
สวัสดีครับ
<laughs> 혹시 성함이 어떻게 되세요?
Justin.
예, 저스틴 오빠.
아, 예.
예, 오케이. งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปถ่ายอะไรบ้าง ไปทำอะไรบ้างนะคะ ไปค่ะ go go.
จ้าดาหนึ่งในคอนเซปต์ของเทปนี้นะคะ ทุกคนก็คือการที่เราจะได้มาลองทำไก่ทอดเกาหลีแบบเป็นพนักงานนะคะ ที่ร้านอันนี้คืองานถ่ายนะถ่ายรายการของ Arirang ทีวีนะคะ ก็เป็นประสบการณ์ของเบสครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่ได้มาทำอะไรแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเพราะว่าต้องมีถ่ายข้างในเนาะไปดูกันค่ะจะเก็บภาพมาให้ได้เยอะๆเลยนะคะ ไปดูกันค่ะว่าถ่ายทำงานที่เกาหลีเป็นยังไงจ้าก่อนทำงานขอเติมพลังกินน้ำโค้กต้องเข้าแล้ว ได้เข้าร้าน บี เอส ซี ของจริง โอ้โอ้
라지 있을까요? 라지는
ปกติเวลาเบสมาออกกองของ Arirang เนี่ย เขาจะให้ brief แล้วก็สคริปต์ทุกอย่างมาเป็นภาษาเกาหลี เราต้องมาทำความเข้าใจเองค่ะทุกคน แล้วก็มาแปลเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็รายการนะคะ จะดำเนินการทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็มาที่สตูดิโอนะคะ ออกกำลังกายที่แรกที่เราจะทำเอ่อออกกำลังกายกันที่นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นประมาณข้างหลังแบบนี้ มันน่าสนุกมากทุกคนก็เดี๋ยวจะไปลองเล่นกัน นี่กำลังพูดแข่งกับเสียงเพลงที่มันดังมากอยู่ข้างหลังนะคะ เดี๋ยวจะมาเมาส์ให้ฟังว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน
เหนื่อยมาก เมื่อกี้ก็ไปทำไก่มานะคะทุกคน แล้วนี่ก็คือเป็นสปอตสุดท้ายที่เราจะถ่ายเนาะ ก็เหนื่อยมากๆแล้วที่นี่เหมือนจะเป็นที่สุดท้ายที่เราจะต้องมาปิดก็คือมากินไก่กับเบียร์อีกนะคะวันอันเทปนี้จะเป็นไก่กับออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากนะ ร้านน่ารักสวยงามมาก ก็เดี๋ยวเรานะคะรอทีมงานเซตของทุกอย่างนะคะ เราก็จะไปถ่าย ending กันด้วยเนาะวันนี้ ก็เดี๋ยวไปปิดกันว่าวันนี้เบสจะปิดคลิปยังไง <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูกันค่ะเชิญและเรานะคะก็ถึงที่สถานีอัพกูจองจะไปไหนก็คือจะไปตามหาบิลบอร์ดที่เบสได้ขึ้นนะอัพกูจองนะคะก็ถือว่าเป็นหนึ่งย่านที่มีชื่อเสียงเนาะเป็นแบบว่าค่ายเพลงเยอะเอยแล้วแล้วก็ช็อปพวกที่ขายแบรนด์เนมเนี่ยก็จะอยู่ในย่านนี้นะคะ ช่องดำอัพกูจองอะไรเงี้ยเยอะมากเลยเนาะรวมถึงโรงพยาบาลศัลยกรรมด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปตามหากันก็ไปกันเลยจ้าช่วงนี้นะคะก็จะมีคนถามเบสมาเยอะมากว่าเออสถานการณ์ที่เกาหลีมันเป็นยังไงบ้าง จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าปกติแบบปกติขนาดนั้นทุกคนมันก็มีผู้ติดเชื้อที่วันหนึ่งเนี่ยติดกันมากกว่าแบบ สองพัน นะคะ หรือว่ามันจะขึ้นขึ้นลงลงช่วงนี้แบบ สองพัน หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ยังพอคุมอยู่ค่ะ ไม่ได้ขนาดเหมือนบ้านเราที่แบบว่าไปไกลแล้วอะไรอย่างนี้โอเค ความปังของวันนี้ก็คือจะมาถ่ายคอนเทนต์ให้ทุกคนใช่ไหมฝนตกอีกแล้ว ตกเก่งไม่ไหวถึงแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นหนึ่งสปอตนะน้องเบสนะคะ เหมือนขับรถผ่านแล้วก็ถ่ายมาให้เบสดูนะว่าเห็นเบสนะคะจากตรงนี้ทุกคนซึ่งตรงนี้มันคือใจกลาง Gangnam มากๆเลยนะ ก็คืออยู่ใกล้กับ วาย จี เค Plus ด้วยนะคะ ก็กำลังดูอยู่เพราะมันมีสองบิลบอร์ดตรงนี้ แล้วก็อันนี้อีกที่หนึ่งเดี๋ยวเบสจะฉายให้ดู ไม่รู้ว่าวันนี้มันจะฉายหรือเปล่าตื่นเต้นมาก จริงๆแล้วการร่วมงานกับ Arirang นะคะทีวีในครั้งนี้ของเบสก็คือเขาเหมือนใช้เงินในการโปรโมท marketing ในส่วนของตัวนี้เยอะมากเราก็จะไม่ได้มีแค่บอร์ดนี้บอร์ดเดียวจริงๆมันมีแบบหลายบอร์ดทั่ว Gangnam เลยนะคะ แต่ว่าเอาที่ชัวร์ๆว่าน่าจะขึ้นดีกว่านะก็คือที่ที่น้องเบสเห็นนะคะ คือตรงนี้ค่ะทุกคน <sighs> ไปเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะขึ้นให้เบสดูนี้หรือเปล่านะ มาแล้วนี่เออเอาดิไม่เคยได้มาแบบดูตัวเองอย่างนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวต่อไปจะเป็นเบสแล้วสามสองหนึ่งขึ้นยัง นี่ นี่อีก เออ
โอ้โห หนีฝนทุกคนมาตั้งหลักก่อนนะคะ เพราะตอนแรกจะพาทุกคนไปคาเฟ่เนอะแต่หลังจากที่เบสถ่ายบิลบอร์ดตรงนั้นของเบสเสร็จแล้วอยู่ดีฝนก็คือเทลงมาเทลงมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยทุกคนเหนื่อยมากจริงแล้วก็อย่างที่เบสบอกเนาะก็มันเป็นความภูมิใจ มันเป็นความภูมิใจเล็กๆกับทุกคนถึงแม้ว่าเป็นรายการที่เราจะเป็นพิธีกรสมทบนะ แต่สิ่งที่เราพยายามมาวันหนึงมันแบบมันได้มาอยู่แบบเป็นบิลบอร์ดใจกลาง Gangnam เลยนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นความรู้สึกแบบเออภูมิใจอะไรอย่างงี้เนาะน้องๆคนไหนที่มีความฝันเนี่ยกับอยากจะเรียนภาษาเกาหลี อยากจะรู้ภาษาเกาหลี อยากจะมาทำงานที่เกาหลีจริงๆมันไม่ได้ยากเกินความสามารถของเราเองนะสำหรับที่เบสคิดนะคะ ถ้าเรามีความตั้งใจเรามีความมุ่งมั่นแล้วก็แบบเราพยายามกับมันจริงๆกันทุกคนมันจะมีช่องทางเว้ยมันจะมีลู่ทาง ให้เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำแน่นอนอันนี้เบสเชื่อนะคะเพราะเบสก็เป็นคนหนึ่งที่ โอกาสที่ได้รับมาแต่ละครั้งคือเป็นโอกาสที่แสวงและเสาะหามาด้วยตัวเองเหมือนกันทุกคนก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับน้องทุกคนนะคะ ก็ตอนแรกว่าจะพาทุกคนไปคาเฟ่นะแต่ว่าตอนนี้ฝนมันตกก็เลยคิดว่าไปตั้งหลักก่อนแล้วก็เดี๋ยวดูกันว่าเบสจะพาทุกคนไปไหนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาที่มูชินซา Terrace แล้วนะทุกคนที่นี่นะคะก็ตั้งอยู่ที่ทางฮงแดทางออกสี่นะคะ อยู่ตรงตึก เอ เค Mall นะก็จะเป็นพื้นที่ด้านหลังเราต้องขึ้นจากลิฟต์ด้านหลังแล้วมันจะขึ้นมาที่ชั้น สิบเจ็ด เลยนะคะ เป็น terrace ที่มีทั้งคาเฟ่แล้วก็จัด exhibition ด้านในนี้ด้วยนะ เฮ้ยสวยมากแล้วเป็นที่ที่ healing มากเบสมาตอนเย็นที่แบบพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว สวยมาก เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยถ้าเกิดว่าบางทีเรามาถ่ายรูปตอนเย็นๆนะ บางวันฟ้าที่โซลจะเป็นสีชมพู เพราะว่ามันสวยมากแล้วเป็น terrace ที่แบบ ดูดิรอบนอกเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับเขาปลูกต้นมงต้นไม้เล็กๆไว้ตรงเนี้ยรอบทั้งชั้นเลยทุกคนซึ่งสวยมากเราก็จะเห็นวิวฮงแดนะคะแบบ สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ จากชั้น สิบเจ็ด ทุกคนซึ่งมันโอเคมากเนอะแล้วก็มีคาเฟ่ด้วย เดี๋ยวเราไปสั่งอะไรกันกิน แล้วก็มากินบรรยากาศตอนเย็นนี้กันเลยค่ะ เมนูน่าทานแบบหลาย ๆ อันเลยทุกคน และเบสก็สั่งมาแล้วนะจ๊ะ เบสสั่งเป็นตัว Clean Black Ice Tea นะคะ ห้าพันห้าร้อย วอน บรรยากาศด้านในนะคะ ก็จะมีทั้งคาเฟ่อย่างที่เบสบอกเนอะแล้วก็โซนนู้นบางทีก็มีจัด exhibition ด้วยนะคะ ก็ exhibition ยังไม่เสร็จเราก็ได้แค่ไปดูในส่วนของคาเฟ่แล้วก็ terrace ด้านนอกนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วเบสต้องรีบเอาเครื่องดื่มไปนั่งทานชิลๆกินบรรยากาศกับทุกคนนะคะ ไปกันเลยค่ะ สวยมาก
ทุกคนคะวันนี้เบสต้องขอลาไปก่อนเนาะขอไปอินบรรยากาศก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เบสด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ เราจะพาทุกคนไปทำกิจกรรมหลายๆอย่าง ที่ทำที่เกาหลีพร้อมๆกันค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย 안녕.